สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับผม
จ้า
สำหรับคลิปนี้ก็อยู่น้ำบุญนำโชคกับเซียนซองคือเก่า
คือเก่าจ้ะ
นะครับผมก็หลังจากลงไปแล้ว3สำนักนะครับ
จ้า
การสิขาดบ่ได้อีกผู้หนึงก็คือย่านาคี
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ สำหรับเลขย่านาคีนะครับที่ผ่านมาเมื่อวันจันทร์เนาะ
ใช่ค่ะ
เลขย่านาคีนะครับ เข้า11ไม่ต้องกลับเลยครับ
<laughs> สิกลับเป็นใจล่ะ
เขา11ตรงๆว่าต้องกลับ
ถูกต้องแล้วค่ะ
เพราะว่าบางคนน่ะเอาเลขตัวหลังน่ะมาไว้ข้างหน้าดิ
อืม
เอาเลขข้างหลังน่ะมาไว้ข้างหน้าเพื่อที่สิป้องกันนะป้องกันการผิดพลาดนะครับแต่มือวันจันทร์ที่ผ่านมา <laughs> ย่าเขา11ไม่ต้องกลับครับ FC
ถูกต้องค่ะ
โอ้ย
ไม่น่าเชื่อเลย
จักสิเว้าเห็นหยังดอกคุณพ่อคุณแม่ว่า
เข้า11 ตรงๆ ไม่ต้องกลับอาจารย์นี่เอาโชว์หลักฐานดีเอเก้าก้อนนะคะ วันจันทร์ที่ผ่านมายานาคีกะ ให้ตัวเลขมาหน่อยนะคะ แล้วก็บอกว่าไปทั้งน้อยทั้งเล่าวนะคะกับเขาทั้งน้อยแล้วก็เล่าวคือกันค่ะ8338นะคะ
ครับ
เข้าเฉพาะกิจไปนะคะแล้วก็เลขลาวก็มาเข้า11นะคะ
ครับผม ครับ
นี่เนาะ
เขานึ่งตรงๆ
อันนี้งวดก่อนนะจ๊ะงวดวันจันทร์ที่ผ่านมาเด้อ
ครับ
จ้ะ เมื่อนี้ได้ไปของยา
สำหรับ งวดวันที่12เนี่ย12ตุลา2565เนี่ย
จ้ะ
ได้มาแล้วครับ
จ้ะ
ได้มาแล้ว แล้วก็ โมเมนต์นังดิเดี๋ยวสิไปฟังบทสัมผัสไปพร้อมๆกัน
จ้ะ ต้องฟังดีของย่านาคีนี่ต้องมีเสียงสัมภาษณ์สดๆนะคะมันสิรู้สึกครั้งสิรู้สึก
แมน
ยาเพิ่นก็สิให้พรนำนะก็สิได้รับพรพร้อมนะคะ
แมนแมนแมน แมน
เป็นการ เปิดดวงเป็นการแบบรับสิ่งดีๆก่อนที่สิรับทรัพย์นะจ้ะเอา
เนาะเอาบ่ต้องเว้าหยังหลายครับ FC เว้าหลายกระยายห่างนะครับเดี๋ยวบุญนำโชคสิพาคุณพ่อคุณแม่นะครับไปฟังบทสัมภาษณ์เสียงสดๆของย่านาคีนะครับ
จ้ะ
ให้ตัวเลขแนวทางเลขลาวมื้อนี้ล่ะงวดวันที่12ตุลาคม2565นี่
จ้ะ
ก่อนที่มื้ออื่นเนี่ยสิเป็นงานอยู่วัดนะครับ
ใช่ค่ะ
วัดดอนปากกล้วย
จ้ะ
ย่าสิเว้าว่าจังไดเป็นตะคือบ่เป็นตะจัดเป็นตะหาบ่นะครับไปเบิ่งกันเลยครับ
จ้า
ครับย่า
จ้า
เป็นจังไดย่าเตรียมงานเตรียมหยังไปมื้ออื่นนี่
เตรียมยังว่าเมื่อคืนนอนบ่หลับอยู่ตั้งแต่ตี 2อันลูกมาเฮ็ดข้าวต้มอันเอาบ่ทันได้แล้วอยู่นี่
โอ้เป็นหยังย่าคือนอนบ่หลับตื่นเต้นบ่ย่า
บ่ตื่นเต้นดอกมันเครียด
โอ้เครียดหยังน้อย่า เลขกับเขาอยู่ที่ย่ามื้อนั่นน่ะเลขลาวเขา11เต็มๆแล้วเนาะ
จ้าย่าเปิดเบิ่งอยู่เขาอยู่ มันนี่ก็เข้าอีกคือเก่านั่นล่ะเลขน้อยเอาเหลือ
อันใดก็ครับย่า
<laughs> วันนี้ก็สิเข้าคือเก่านั่นล่ะอันไอ้เลขมันน้อยเอาเหลือหวะ
โอ้ มื้อนี้เขาอีกคือเก่าติ
จ้ะมื้อนี้ก็แนวทางคือเก่านั่นล่ะ
ครับยา
มื้อนี้ย่าปล่อย3ตัวปล่อย620
620
จ้ะแล้วก็718
718
จ้ะตัวเด่นก็คือ60620
6020
จ้ะตัวรองก็คือ1781
1781
จ้ะรวมทั้งหน่อยด้วยวันนี้แค่นี้เพราะว่าเลขน้อยมากที่สุดเลย
โอ้โห หน่อยอีหลียา
<laughs> น่าตกใจมันวะ
โอ้ นะหน่อยจะน่าตกใจคือว่ายาวานั่นล่ะ
<laughs>
อันนี้คือให้ไปทั้งลาวทั้งน้อยเนาะยาเนาะ
ใช่ให้ทั้งน้อยทั้งลาวจ้ะ
ผู้มักเมื่อยมักแล่นเดี๋ยวแบบนี้ยา
เดี๋ยวว่า โอ้มักแล่นบ่ มันนี่แล่น6เด้อ
วิ่งหก
วิ่ง6เดินไปที่8
วิ่งหกกับแปดเด่นไปที่แปด
จ้ะ ก็ไม่มีอะไรมีแค่นี้ก็ขอให้ FC ที่หูจักงา
ครับยา
เมื่อนี้ก็คือ <coughs> มื้ออื่นเฮาก็จะได้ทอดถวาย
ครับ
ก็วันตอนเช้าประมาณ2 โมงเศษๆก็ขอคนไหนที่ว่าได้โอนประตูปัจจัยให้เตรียมน้ำแก้วหนึ่งแล้วก็จุดธูป
ครับ
บอกว่าแม่ธรณีให้รับบุญส่วนกุศลที่เราทำทุกคนเพราะว่าย่าจะได้ทำบุญอุทิศกุศลให้ตัวเอง
ครับ ครับ
หลายๆคนที่อนุโมทนาทาน แล้วก็เวลาย่าปราศัยหรือพูดการก่อสร้างของเราหมดกี่เท่าไหร่หมดกี่แสน ย่าวันพรุ่งนี้ย่าจะได้พูดแล้วก็ให้ออกมา คือลักษณะท่าทางหมายถึงว่าวันที่16ก็จะน่าจะอยู่ในจุดตรงที่ว่าย่าจะได้พูดวันนั้นวันพรุ่งนี้จ้ะ
ครับ
ค่ะ ก็มีแค่นี้แหละก็ขอบอกบุญทุกๆคนด้วย
ครับยา
ที่ วันพรุ่งนี้ก็อย่าลืม
ครับ
แล้วก็จะมีหลายๆอย่างที่ย่าไม่อาจที่จะอธิบายได้เพราะว่ามันยาว
ครับยา
ย่าก็ขอพูดแค่นี้ก็ขอให้อีกทีทุกคนให้ทำตามที่ย่าบอก
ครับ
อย่าลืมเตรียมน้ำคนละแก้ววันพรุ่งนี้อยากให้ ก็คือพระแม่ธรณีเขาจะได้รับรู้ว่าเราอุทิศกุศลให้ตัวเอง
ครับ
โอนมาทำ ร่วมกับย่าหมดเท่าไหร่ก็ขอให้พระแม่ธรณีเขาได้รับทราบรับรู้เขาจะโอนปัจจัยให้เรากลับคืน
ครับยา
ปัจจัยจ้ะสาธุเอาย่าพูดแค่นี้เลยจ้ะ
ครับขอบคุณยาครับที่เอาแนวทางมาแบ่งปันครับยาครับ
ค่ะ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 
ครับ
สาธุจ้ะ
เอาล่ะครับ FC ครับนี่แหละครับก็คือบทสัมภาษณ์สดๆของย่านาคีนะครับบุญนำโชคเป็นคนสัมภาษณ์นี่แหละ
ใช่ค่ะ จ้ะ
ย่าก็เว้าชัดเจนนะครับ
จ้ะ
ย่าเว้าชัดเจนแล้วก็ทั้งฝากไปถึงทาง FC นำที่เคยเฮ็ดบุญน้ำยานะครับที่ร่วมเฮ็ดบุญน้ำยาก็
ค่ะร่วมทำบุญ จ้ะ
ให้เตรียมน้ำเตรียมธูปไว้พระสั่น
ใช่ค่ะจ้ะ
ความหมายสิได้เขาเอิ้นไว้หนัง
อ่า
แผ่เมตตาบ่
จ้ะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ตัวเองนะคะจาก
การเฮ็ดบุญมา
ใช่
นะครับผมจากสิเว้าหยังดอกเสียนซองก็ได้
ค่ะ <laughs> ว่าคิดข้าวหมอแล้วแบบว่าเออมันบอกคือกันเลยบ่บอกออกไปนะ <laughs> กำลังสิเรียบเรียงคำเว้าที่แบบว่ามันสละสลวยแบบสมองคิดว่าทันบัดนี้ก็เลยสตันไป
โอ้ความหมายนะ เอา กา บุญนำโชคตกใจนิดนึงนะครับหลังจากที่
จ้ะ
คุยกับย่านาคีแล้วมื้อนี้ย่านาคีปล่อยตัวเลขมานะครับ
จ้ะ
คือวันนี้น้อยมากนะครับย่าก็ฝากมาบอกว่าไปทั้งน้อยไปทั้งลาว
จ้ะ จ้ะ
นะครับ เหมือนงวดที่ผ่านมานะครับที่บุญนำโชคได้ฟังเสียงย่าแล้วเนี่ยงวดที่ผ่านมางวดที่เราเข่าหนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
น้ำเสียงย่านี่คือรู้สึกเบิกบานรู้สึกยินดีรู้สึกชื่นใจ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
บุญนำโชคเลยบอกในคลิปว่า อุ้ยเลขย่านี่เป็นตะเขา
จ้ะ
เพราะว่าเรารู้สึกยินดีเรารู้สึกเลขย่าเข่าอีหลี
จ้ะ เขาอีหลี
นะครับ
จ้ะ
แล้วก็สิมาเบิ่งว่างวดนี้งวดวันที่12ตุลาคม2565เนี่ยก็คือมื้อนี้ล่ะคุณพ่อคุณแม่
จ้ะ
สิเข้าอีกบ่นะครับ
จ้ะ
เพราะว่ามื้ออื่นสิเป็นงาน
ถูกต้องค่ะ
นะครับ สิเป็นจังไดสิเป็นตะคือบ่
จ้ะ
กาสิย้ำให้ฟังอีกรอบนึงนั่นละย้ำให้ฟังชัดๆอีกรอบนึงเอา
จ้าจ้า ย้ำ อ่ะ
สำหรับเลขย่านาคีนะครับ ที่ปล่อยออกมาก็คือไปทั้งน้อยทั้งลาวเหมือนเดิมนะครับผมไปทั้งน้อยทั้งลาวเหมือนเดิม
จ้า
ให้วิ่งไปที่ผู้ใดมักเมื่อยมักแลนให้วิ่งไปที่6กับ 8วิ่งไปที่6กับ8แต่เน้นไปที่8ว่าซั่น
จ้า ใช่แล้วค่ะ จ้า จ้า
ให้ตัวเลข3ตัวมา2หาง
จ้า
นะครับ6 2 0แล้วก็7 1 8
จ้า
ตัดเลน2ตัวบัดนี้คุณพ่อคุณแม่ ตัดเลน2ตัวก็มี60กับ20นี่คือเป็นตัวเด่นนะ
จ้า
60กับ20เนี่ยเป็นตัวเด่น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ฝากตัวร่องตัวกันมา2หาง ก็คือ17กับ
จ้า
81หน่อยบ่บัดนี่
น้อยมากน้อยแห้งหนูจดหนูก็ยังตกใจคือกัน
เนี่ย
ตัวเลขโอ้ยมื้อนี้ย่ามั่นใจ
ค่อนข้างสิมั่นใจดิยามมื้อนี้
จ้าเสียงแบบเสียงมั่นใจเท่าที่หนูฟังนะเสียงให้สัมภาษณ์นี่คือมั่นใจแล้วก็เป็นไปได้บ่ว่า วัดเนี่ย ภูมิวัดเนี่ยสิให้ FC เนี่ยได้โชคได้หมานเพื่อมื้ออื่นสิได้เฮ็ดร่วมทำบุญนำกัน อีก
ถามว่าเป็นไปได้บ่ หลังจาก สองทุ่มสี่สิบ ไปสิบอกว่าเป็นไปได้แน่นอน สิบอกว่าเป็นไปได้หรือเป็นไปบ่ได้นะครับ
จ้า
กะจังใดกะนั่นละคุณพ่อคุณแม่ก็ลองพิจารณาเบิ่งดีๆนะครับ
จ้า
พิจารณาเบิ่งดีๆก่อนที่สิตัดสินใจลงทุนอ่ะ
จ้า
จะโชว์ตัวเลขให้คุณพ่อคุณแม่แคป
จ้า
นี่
นี่ก็คือแนวทางนะคะลาวบวกฮานอยของย่านาคีนะคะงวดประจำวันพุธที่12ตุลาคม2565ค่ะ
ครับ ครับ
ย่าให้เด่นไปที่6กับ8นะคะ
ครับ
ตัวเด่นมากๆเลยคือ8ค่ะ
ครับ
ให้เลข3ตัวมาทั้งหมด2หางค่ะมี620แล้วก็718ค่ะ
ครับ ครับผม
ตัวเด่นเลขสำหรับเลข2ตัวของย่าก็คือ60แล้วก็20ค่ะ
ครับ
ส่วนตัวรองก็มี2หางนะคะคือ17แล้วก็81ค่ะ
แล้วสังเกตอีหยังบ่ สังเกตอีหยังบ่ในตัวเลข
ยังล่ะ
ปล่อยตัวเลขคล้ายๆอารมณ์นั่นเอง
อีหลี อีหลีแล้ว
เพิ่นปล่อยตัวเลขคล้ายๆอารมณ์บ่ว่าสิเป็นเอา0มาจับนะครับแล้วก็เอา1มาจับนะจับ
จ้า
60 20แล้วก็17 18นะครับ
จ้า ตัวเลขเมื่อนี้ ตั้งแต่นำเสนอมา4สำนักค่อนข้างไปในทางทิศไปในทิศทางเดียวกันเนาะ
นี่ล่ะ คุณพ่อคุณแม่
เอาบานนี่มือนี้คือทรงคือแถบ
เดี๋ยวเบิ่งดูว่าคือกันไอ้ถึงขนาดใดนะครับ
ก็มี81แหละแน่ๆเลยอ่ะ
06กับมีน้ำกัน
อ๋อ
เซียนเตี้ย โอ้ของพ่อเซียนเตี้ยมี06มาน้ำกัน
จ้าแต่ว่าของอารมณ์มี 8118 จ้า
นะครับ อ๋อมี18น้ำกันนะครับ เอ้า บ่แม่นไอ้1กับ0สิมาอีหลีบ่จับ 1จับ 0เด้อเธอจับ1จับ0เธอ
ยังว่า ฉันมัก1กับ8
เอาบ่เอา มักไปคนละทางอีกบาทนี่คุณพ่อคุณแม่
เอาแต่จังใดกะอยากให้ FC ถ้าฟังของอีกเซียนหนึ่งก่อน
พอเส้นสุระ
ใช่ค่ะ
นะครับผม
ถ้าไปในทิศทางเดียวกันแบบนี้นี่
เตรียมโดดซักท่านดี
ถือใจแล้วล่ะนะคะเอาจังใดก็ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะทุกท่านทุกคนที่รับชมรับเบิ่งคลิปนี้จนจบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องบุญนำโชคด้วยนะจ๊ะเพื่อจะไม่ให้พลาดในคลิปดีๆในคลิปถัดๆไปนะคะ
ครับ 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 ครับ
คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณพ่อคุณแม่ครับ
ขอบคุณค่ะ